สวัสดีค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสินค้านะคะ ตัวใหม่อีกคันหนึ่งนะคะ เป็น L40 นะคะ 18 SP ค่ะ ตัว Special นะคะ คันนี้เป็นแทรกเตอร์มือ 2 ของคูโบต้านะคะ ปีจดทะเบียน 2565 ค่ะคุณลูกค้า ราคาคันนี้เปิดตัวอยู่ที่ 515,000 บาทค่ะ 515,000 บาทนะคะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 161 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ 161 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยากมาชมรถที่ร้านนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0990694600 ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ มาดูตัวรถกันนะคะว่าเป็นแบบไหนบ้างนะคะ รถ 161 ชั่วโมงค่ะ ไมล์นะคะ 161 ชั่วโมงนะคะ ไมล์แท้นะคะ รับการแน่นอนค่ะ ไมล์แท้ไม่มีปรับไมล์แน่นอนค่ะลูกค้า ต่อไปนะคะมาดูค่ะ ฝากระโปรงไม่มีบุ้มนะคะ ไม่มีบุ้มค่ะ เป็นรถมือสองแต่ใช้งานน้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มอง L40 อยู่ตอนนี้ค่ะ ตัว Special นะคะ ลูกค้าที่ออกธกสนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ราคาคันนี้นะคะ เปิดตัวปกติอยู่ที่ 530,000 บาทค่ะลดตอนนี้เหลือ 515,000 บาทค่ะ 515,000 บาทนะคะ ลูกค้า รถสวยค่ะมาดูได้ค่ะลูกค้า คันนี้นะคะจะได้อุปกรณ์ใบมีดดานิน่านะคะ ผานพรวนแล้วก็โรตารี่นะคะ ได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ มาดูบั้นท้ายกันนะคะ บั้นท้ายสวยๆค่ะ ราคานี้นะคะ สุดคุ้มค่ะลูกค้าดีกว่าเราไปเอาเงินสดนะคะ ไปซื้อมือหนึ่งนะคะ ประหยัดไปหลายแสนนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ยังไม่ได้จัดการล้างล้อนะคะ คานไฮดรอลิกนะคะ ไม่มีรั่วซึมค่ะชิ้นหน้าชิ้นหลังไม่มีรั่วซึมนะคะ L40 นะคะ 18 ตัว Special นะคะ จะเป็นเครื่อง Direct Injection นะคะ ระบบ 3 สูบ 4 จังหวะค่ะคุณลูกค้า รถสวยค่ะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สาขา1ค่ะ ที่เบอร์ 0990694600 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ